แล้วสำหรับความชอบในรถโมเดลเนี่ยแต่ละคนอาจจะเริ่มต้นแตกต่างกัน มันเป็นได้ทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคตคันที่เราเคยใช้คันที่จอดอยู่หน้าบ้านเราคือรถที่สักวันหนึ่งเราจะอยากได้แต่ตอนนี้เอามาลดน้ำพรวนดินให้มันโตก่อน จริงๆเราไม่ได้ซื้อของเล่นซื้อกล่องสุ่มหรือไม่ได้ซื้ออะไรเรากำลังซื้อความสุขมา fulfill มาเติมเต็มจิตใจเรามากกว่า สวัสดีครับผมพี่ติ๊กร้าน Hobby T นะครับอยู่ฟอร์จูนชั้นใต้ดิน เป็นร้านขายรถโมเดลโดยเฉพาะคือเน้นรถโมเดลรถจำลองเลย มีสารพัดแบรนด์ถ้าความตั้งใจของผมเนี่ยคือจะพยายามเปิดร้านที่เหมือน specialist ทางด้านรถจำลองหรือรถโมเดล แล้วคือเลือกมาจากสารพัดยี่ห้อที่มันมีแล้วคัดไอ้พวกแบบสวยๆถ้าจะเน้นจริงๆเนี่ยผมจะเน้นพวกงานที่ไม่มีในไทยเป็นหลักก่อนงานแปลกๆแต่ถ้าอันที่มันเป็นของไทยมีขายอย่างเช่นพวก Hot Wheels หรืออะไรเงี้ยผมก็จะหาคันที่เขาหากันคือคันที่หายากหาในร้านไม่ได้เพราะตอนนี้คนสะสมกันเยอะเพราะฉะนั้นรถสวยๆจะหายากมาก แล้วสำหรับความชอบในรถโมเดลเนี่ยแต่ละคนอาจจะเริ่มต้น หรือมีจุดยึดในการที่จะสะสมเนี่ยแตกต่างกันเหมือนอย่างถ้าในตู้เนี้ยมันจะมีอันเนี้ยรูปรถข้างในเนี่ยคือ Mustang Mark One ปี 73ไอ้นี่คือรถที่ผมขับไปเรียนมหาลัยตอนสถาปัตย์จุฬาปีหนึ่งแต่แล้วพอเราเจอรถโมเดลคันเล็กเนี่ยเราก็จะเกิดความประทับใจว่ามันเหมือนกับรถที่เราเคยใช้ แต่แล้วอันนี้ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้คนเนี่ยสตาร์ทที่จะเริ่มเก็บมันเป็นได้ทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคตคันที่เราเคยใช้คันที่จอดอยู่หน้าบ้านเราหรือพวกรถแบบไฮโซไฮโซพวก GTR หรือพวก Lamborghini คือรถที่สักวันหนึ่งเราจะอยากได้แต่ตอนนี้เอามาลดน้ำพรวนดินให้มันโตก่อน แล้วสำหรับรถโมเดลหรือรถจำลองเนี่ยฮะจุดหนึ่งที่มันน่าสนใจเราจะดูหลักการออกแบบหรือการดีไซน์ หรือการจำลองแบบมาเขาทำได้สมจริงทำได้เหมือนอย่างไอ้พวกนี้คือ Product Design สำหรับรถโมเดลรถจำลองเนี่ยเนื่องจากว่าชื่อมันบอกว่ารถจำลองไอ้แบบจำลองหรืออะไรพวกนี้เนี่ยคุณภาพหรือ Quality เมื่อมันเป็นของจำลอง มันจำลองจากของจริงของใหญ่ ลงมาเป็นของเล็กได้รายละเอียดได้ความสมจริงมากน้อยแตกต่างกัน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยร้านผมขายรถหลากหลายประเภท มันก็จะต้องหาจุดยึดในการที่จะอธิบายว่าและไอ้หลากหลายประเภทเนี่ยเราจะแบ่งเป็นเกณฑ์วัดได้ยังไง อย่างพวกที่เราเห็นในตู้เนี่ย อันนี้คือเกรดที่ใกล้เคียงร้อย ถ้ารถคันจริงเป็นยังไง เขาก็จะถอดแบบออกมาใกล้เคียงความจริง อย่างเช่นอันนี้ก็จะมีรายละเอียดมี detail ไฟหน้าไฟท้าย ก็จะเป็นวัสดุที่แบบดูแล้วเป็นเหมือนไฟทับทิม อย่างรุ่นนี้พิเศษหน่อยคือเปิดฝากระโปรงได้ เห็นเครื่องข้างใน ถ้าข้างในเป็นเบาะ bucket seat หรืออะไรนั่นคือเขาจะต้องทำแล้วทำให้เหมือน ถ้าเกรด A คือเทียบจากร้อยแต่แล้วเราก็จะไล่ step ลงมาลงมาได้เรื่อยๆ มันจะมีเกรด A เหมือน 100%แต่ถ้าเกิดอย่างพวก Hot Wheels ทั่วไปเนี่ยมันก็คือทั้งหมดเนี่ยอยู่ในหนึ่งเปลือกตัวถังเป็นโลหะหมดเขาใช้แต้มสีแต้มอะไรเอา เพราะฉะนั้นถ้าอันนี้ของจริงเป็นไงเขาจะต้องทำให้เป็นเหมือนของจริงเป๊ะอย่างเนี้ยถ้าบอกว่ายี่ห้อนี้อยู่ใน range เกรด B คืออย่างถ้าเรามองว่าอันที่อธิบายไปสักครู่มันคือ 100%คือเหมือนแทบจะทุกจุดแล้ว จุดต่างของอันนี้ overall เปลือกนอกเนี่ย อันนี้อาจจะเหลือสัก 80-85% ถ้าอันนี้จะจบแค่ล้อแม็ก ไม่มีไส้ในของจานดิสไม่มีคาลิปเปอร์ แล้วข้างในของ dashboard ของ interior ข้างในรถเนี่ย อันนั้นจะแยกสีสันสวยงาม แต่อันนี้ทรงเหมือนและแต่ไม่แต้มสีไม่ทำอะไร คือลดงานลง แล้วพอ A B แล้วสุดท้าย C คือเหมือนสัก 75-80%ถ้าเราดูอันนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นว่าไฟท้ายไฟหน้าอะไรพวกนี้เป็นสติกเกอร์ติดไม่ใช่เป็นวัสดุ พลาสติกเหมือนอย่าง 2 เกรดด้านบน ทรงรถหรืออะไรเนี่ยก็จะคล้ายๆ ไม่ได้เอามาทุกเส้นทุกดีไซน์เพราะอันนี้จะเป็นดีไซน์ของฝั่งอเมริกา คือเขาฮิตมาตั้งแต่อย่างนั้นตั้งแต่ตอนแรก แต่พออย่างไอ้เกรด A เกรด B ที่เราคุยไปสักครู่เนี่ยมันมาในยุคนี้เทคโนโลยีการผลิตมันมาแล้ว มันก็คือทำแม่พิมพ์ไม่ใช่เรื่องยาก แต่แล้วถ้าอันนี้คือเกรด C แล้วเนี่ยแล้วเกรด D Dog ก็จะเป็น Hot Wheels ตัวปกติ ถ้าเกรด Hot Wheels ตัวปกติเกรด D Dog คือจะน้อยกว่าไอ้ตัวตะกี้อยู่ตรงที่ว่าใต้ท้องเนี่ยมันเป็นพลาสติก แล้วก็ล้อเป็นล้อยางสำหรับตัวเกรด C แต่อันเนี้ยเพื่อที่จะขายต้นทุนถูก เขาก็เป็นล้อพลาสติกใต้ท้องพลาสติก จริงๆรถโมเดลมันมีหลากหลายชนิดหลากหลายประเภท แต่ ถ้าเอาเป็นว่าบ้านเราตอนนี้เนี่ยจากการ์ตูนเรื่องนี้การ์ตูน The Car แม็กควีนไอ้รถมีลูกตาเนี่ยคือมันมาตั้งแต่ปี 2006 แล้วก็มีรถโมเดลขายมาเรื่อยๆๆแต่มันราคาค่อนข้างสูงนิดนึงแพ็คหนึ่ง695 บาทการ์ตูน The Car เนี่ยตัวเอกก็คือแม็กควีนก็คือรถคันสีแดงเบอร์ 95 ที่มีลูกตาแหละจะเป็นรถที่ทำออกมาค่อนข้างเยอะมากที่สุดว่าในการ์ตูนเรื่องนี้ตั้งแต่ปี 2006 แล้วเขาก็ยังทำรถโมเดลขาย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 มาเรื่อยจนถึงทุกวันนี้ แม้กระทั่งแบบพวกกองเชียร์บนเวทีก็เอาหรือแม็กควีนเวลาเขาเปลี่ยนอิริยาบถหรือเปลี่ยนลายสติกเกอร์หรืออะไรซึ่งถ้าอันนี้มีตัวอย่างของแม็กควีนนี่คือตัวเอกเนี่ย อันนี้คือส่วนหนึ่งยังไม่ครบเนี่ยอย่างอันเนี้ยนี่ก็คือในแต่ละ variation หรือแต่ละแบบที่มันแตกต่างกัน เพราะว่าในแต่ละตอนแต่ละภาคที่มันฉายในหนังเนี่ย มันจะเปลี่ยนลายสติกเกอร์ลายก็จะแตกต่างกัน แต่ตัวรถเนี่ยก็จะเหมือนกัน แต่มันก็คือความสุขนะครับเพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย จะว่าไปเราซื้อของเล่นหรือสะสมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยจริงๆ เราไม่ได้ซื้อของเล่นซื้อกล่องสุ่มหรือไม่ได้ซื้ออะไรจริง ๆ เรากำลังซื้อความสุขมา fulfill มาเติมเต็มจิตใจเรามากกว่า แล้วถ้าเกิดสำหรับมือใหม่หัดเก็บหรือหัดสะสมหรืออะไรอย่างนี้เนี่ย คำถามที่ผมจะได้ยินบ่อยมากที่สุดก็คือเอ๊ะแล้วเราจะเริ่มจากอะไร จริงๆเรากำลังซื้อความสุข เพราะฉะนั้นหลักง่ายๆที่สุดเนี่ย อะไรที่เราซื้อแล้วเราชอบ แล้วเรามีความสุขที่ได้เห็นมัน อันนั้นแหละคือจุดเริ่มต้น อาจจะเริ่มต้นบางคนชอบรถจากหนัง บางคนชอบรถจากชีวิตจริง บางคนชอบรถซุปเปอร์คาร์แต่ละคนคนหนึ่งชอบกินเผ็ดกินเปรี้ยวกินหวานทุกคนกินไม่เหมือนกัน แล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องกินเหมือนใคร เรากินที่เราชอบ เราเก็บที่เราชอบ นั่นนะครับคำแนะนำที่ผมอยากแนะนำ รถโมเดลเนี่ยบางคนก็มีการมาถามกันว่าเอ๊ะตกลงมันมีกี่แบบด้วยความที่มันหลากหลายเนี่ยเพราะฉะนั้นเหตุผลของแต่ละคนที่อยากจะเก็บหรือจะอะไรอย่างนี้เนี่ยผมว่าเรา start up จากตัวเราเองและจริงรถโมเดลหรือของเล่นทุกชนิดเนี่ย เราควรจะได้เห็นของที่เราซื้อไม่ใช่ว่าผมมีร้านผมจะให้คนมาซื้อที่ร้านผมหรืออะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับแต่ของเล่นหรือของสะสมหรืออะไรทุกอย่างเนี่ยจริงๆเราซื้อผ่านเน็ตหรือดูใน YouTube หรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่เห็นเท่ากับอารมณ์ที่เราพอหยิบมันขึ้นมาแล้วมันสื่ออารมณ์กับเราว่าเราชอบหรือไม่ชอบเพราะจริงๆเราซื้อของ เราควรได้เห็นของแต่ถ้าใครมีความสนใจอยากจะเริ่มต้นลองแวะมาคุยได้ร้านผม Hobby Tea อยู่ชั้นใต้ดิน Fortune Town พระราม 9 มา MRT ได้ครับลงพระราม 9 ก็ถึงเลยแล้วไว้แวะมากันแล้วกันผมยินดีให้คำแนะนำได้ครับ